อยุธยา เมืองที่ฝรั่งเคยอิจฉา เชื่อไหมครับว่า ครั้งหนึ่งในอดีต เมืองหลวงเก่าของเราอย่างอยุธยาเคยยิ่งใหญ่และทันสมัยจนชาวยุโรปต้องอ้าปากค้าง และถึงขั้นอิจฉา ภาพที่หลายคนอาจนึกถึงเมื่อพูดถึงอยุธยา คือวัดเก่า โบราณสถาน หรือเศษอิฐที่เหลือจากการศึก แต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อราว 400 ปีก่อน อยุธยาไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวงของสยามเท่านั้น มันคือมหานครระดับโลกอย่างแท้จริง มีชีวิตชีวา มีวังทองคำ มีวัดที่งดงามตระการตา และมีผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นี่คือศูนย์กลางของโลกตะวันออกในยุคนั้นจริงๆ เมื่อฝรั่งมาถึงแล้วต้องทบทวนภาพในหัวใหม่ทั้งหมด เรื่องราวนี้เริ่มจากชายชาวดัช ชื่อเยเรเมียส ฟานฟลีต ตัวแทนบริษัท VOC หรือบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเดินทางมาถึงสยามในปีพุทธศักราช 2178 เดิมทีเขาก็คงคิดแบบฝรั่งทั่วๆไป ว่าเมืองในเอเชียน่าจะล้าหลัง วุ่นวาย และไม่เจริญเท่าเมืองฝรั่ง แต่ทันทีที่เรือของเขาแล่นเข้ามาใกล้ในแม่น้ำเจ้าพระยา ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาอึ้ง จนต้องรีบเขียนจดหมายกลับไปเล่า สองฟากฝั่งแม่น้ำเต็มไปด้วยเรือสินค้าจากจีน อินเดีย ตะวันออกกลาง และยุโรป จอดเทียบท่าเคียงกับเรือรบ มีป้อมปืนใหญ่ตั้งเป็นระยะ เมืองเต็มไปด้วยยอดเจดีย์สีทองอร่าม และบรรยากาศที่เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าหลายเมืองในยุโรปเสียอีก คนในเมืองก็มีทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น อินเดีย เปอร์เซีย ฮอลันดา โปรตุเกส ทุกคนอยู่ร่วมกันได้โดยไม่แบ่งแยก ฟานฟลีตถึงกับเขียนไว้ในจดหมายว่า อยุธยาไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ แต่มันคือศูนย์กลางของโลกตะวันออกชัดๆ มหานครแห่งความหลากหลาย ในขณะที่ลอนดอนกับปารีสยังไม่ได้เติบโตเต็มที่ อยุธยาในตอนนั้นมีประชากรกว่า 1 ล้านคน และที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม ลองจินตนาการดูนะครับ เดินไปย่านหนึ่ง ได้ยินเสียงพ่อค้าชาวจีนพูดคุยค้าขายกันคึกคัก เหลียวไปอีกหน่อย ก็เจอหมู่บ้านญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วยซามูไรที่หนีความวุ่นวายมาจากบ้านเกิด เป็นทหารรับจ้างให้อาณาจักรอยุธยา ถัดไปมีย่านของชาวเปอร์เซีย ซึ่งหลายคนเป็นขุนนาง วิศวกร และสถาปนิก มีหมู่บ้านของชาวฮอลันดา โบสถ์โปรตุเกส และชาวตะวันตกอื่น ๆ ที่ได้รับอนุญาตให้ตั้งถิ่นฐานได้ ภายใต้กฎหมายของสยาม นี่คือเมืองพหุวัฒนธรรมที่แท้จริง ในยุคก่อนโลกาภิวัตน์หลายร้อยปี ทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะพระมหากษัตริย์แห่งอยุธยาเปิดใจยอมรับความหลากหลาย และให้เสรีภาพแก่ชาวต่างชาติในการตั้งชุมชน ปกครองกันเองภายใต้กติกาของบ้านเมือง ผู้นำที่ทันโลก ในช่วงนั้น อยุธยาอยู่ภายใต้การปกครองของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งถือเป็นกษัตริย์นักการทูตและนักยุทธศาสตร์ชั้นครู พระองค์ไม่เพียงแต่ค้าขายกับเพื่อนบ้านในภูมิภาค ยังส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศสของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 และติดต่อกับโชกุนญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด สินค้าไทยที่ส่งออกมีทั้งงาช้าง หนังกวาง เครื่องเทศ ผ้าสีไม้ ส่วนสินค้าที่นำเข้าคือเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น ปืนใหญ่ ตำรา วิศวกรรม และความรู้ทางการแพทย์จากยุโรป การแลกเปลี่ยนแบบได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างชาญฉลาด มีบันทึกจากทูตฝรั่งว่า พระราชวังของอยุธยาสร้างด้วยทองคำจริงๆ ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปย ความมั่งคั่งถึงระดับที่ทำให้โลกตะวันตกต้องทึ่ง อยุธยาไม่ใช่แค่เมือง แต่มันคือวิธีคิด ทุกวันนี้เราอาจเห็นแค่อิฐหักพัง เศษซากโบราณสถานที่ถูกเผาและทำลายในสงคราม แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอยุธยาไม่ใช่แค่วังทองคำหรือกำแพงเมือง มันคือวิธีคิดของผู้คนในยุคนั้น ความเปิดใจ ยอมรับความแตกต่าง ความกล้าในการเรียนรู้จากต่างชาติโดยไม่สูญเสียตัวตน ความฉลาดในการใช้การทูต การเจรจาแทนการทำสงคราม วิธีคิดเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้อยุธยารุ่งเรืองต่อเนื่องได้ยาวนานกว่า 400 ปี แม้เมืองจะล่มสลายไปแล้วในทางกายภาพ แต่จิตวิญญาณของอยุธยายังคงอยู่ และเป็นมรดกล้ำค่าที่เราควรเรียนรู้และสืบสานต่อไป